วัสดีครับท่านผู้ชมเรามาอัปเดตช่วงวันจันทร์ที่ 3 พฤศจิกายน 2568 ท่านผู้ชมครับล่าสุดมีสิ่งที่ค่อนข้างน่าจับตาและก็น่าสนใจ ก็คือตั้งแต่ช่วงวันที่ 4 พฤศจิกายนเป็นต้นไป จะมีมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจะแผ่มาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนอีกระลอกหนึ่งนะครับและสิ่งที่น่าจับตาก็คือเส้นทางของพายุโซนร้อนคัลแมกีบริเวณทางมหาสมุทรแปซิฟิกทางตะวันออกของทางประเทศฟิลิปปินส์นะครับล่าสุดกรมอุตุนิยมวิทยาเตือนเป็นที่เรียบร้อยคาดว่าจะเคลื่อนตัวผ่านทางตอนกลางของประเทศฟิลิปปินส์แล้วก็ลงสู่ทะเลจีนใต้ ระหว่างช่วงตั้งแต่วันที่ 6 ถึง 8 พฤศจิกายนนี้จะเคลื่อนตัวเข้าใกล้กับชายฝั่งของทางเวียดนามนะครับแต่เมื่อมาปะทะกับมวลอากาศเย็นก็จะทำให้อ่อนกำลังลงแต่สิ่งที่น่าจับตามากกว่านั้นก็คือเส้นทางของพายุลูกนี้มีแนวโน้มที่ให้ว่าจากการอัปเดตของโมเดลจะเคลื่อนตัวพุ่งเข้าสู่ประเทศไทยครับอย่างไรก็ตามครับเพื่อไม่เป็นการไม่ประมาทในช่วงนี้เราต้องติดตามการอัปเดตของเส้นทางของพายุกันอย่างต่อเนื่องว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่โดยเฉพาะช่วงตั้งแต่วันที่ 6 ถึงวันที่ 9 พฤศจิกายนนี้ครับ